โดเรมอนตอนการปีศาจโดเรมอนฉันมีเรื่องสำคัญมากเลยอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนฮะอยู่ที่ไหนเออเรื่องสำคัญอะไรเขาโนโบิตะเขาไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรือมั้งคงจะไม่พ้นพวกขอยืมเครื่องผลิตเงินละสิฉันรู้อยู่แล้วละไปเที่ยวกวันดีกว่าเฮ้ยไม่อยู่ตอนสำคัญแบบนี้ได้ไงอะ ทำไงด้อยากได้สามร้อยเยนตอนนี้ไม่งั้นแย่อทำไงนาะตรงที่นอนโดเรมอนมีอะไรหรือเปล่าดนะ้อืเออเฮ้ยนี่อะไรอะ่ะเหมือนเสืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ,ะอ่ะหืมือเอรย เรียกข่าออกมาคือเจ้ากันเหรอปาปิปมีมิซ่ากอะไรแหวปล่อยปล่อยเขาเนี่ยปล่อยไม่จะต้องเี้กันเลยดีดาเดี๋ยวเนี่ยไม่ค่อยเรียกผมเลย ก็เลยอุตส่าห์ดีใจที่ดานจะได้โดนเรียกมาแท้ๆเลยนะครับเนี่ยค่อยๆๆมันเครื่องเรียกปีศาจออกมาเหรอใช่ทั้งๆที่ไม่รู้กันเหรอเนี่ยฉันไม่มีธุระอะไรกับปีศาจนะดีๆๆใดๆก็ใดๆแล้วรับนี่ไปเลยนะการปีศาจการปีศาจเหรอชือใช้ไายบ้างเลยสัตว์หนึ่งครั้งสามร้อยเยนฮะสามร้อยเยนเหรอ เอเอยไม่เอาอ่ะให้ปีศาจท,ทำอะไรให้แล้วก็จะถูกอวิญญาณไปอะดิโอโบราณเฉบเว้มมมไม่ใช่ยุคที่จะอาวิญญาณมาแลกกันแล้วนะจ๊ะสมัยนี้มันต้องสูดสูงสูดสูงสูงสูงเออทุกทุกสายเราเย็นสูดสูงจนลดลองหนึ่งมิน <c oughs> แค่บินเดียวเองนะเตี้ยนิดเดียวเองนะเออหนึ่งมิลใช่หนึ่งมิน,มนเองมันเตี้ยนิดเดียวเองอะ่ะแทบจรู้สึกเราบอกใคร แต่ว่าถ้าใช้เยอะฉันก็จะเตี้ยลงเตี้ยลงสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยโอ๊ยแบบนั้นฉันไม่เอาเอ่ะไม่เอาไม่เอาเลยก็ไม่ต้องใช้เยอะดิดาแค่มีวว่าเฉยเฉยก็ไม่เห็นจะเป็นไรไปเลยใช่ป่ะแต่ว่าไปเป็นไรเลยอ่ะถือว่าช่วยกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะประกาศอยางดีเลยนะนด่เอาสบู่พาชเจตัวแล้วก็กระดาษทชู่ไปด้วยเลยนะทีนี้นะถ้าม,มีลูกค้าแล้วก็แย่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 เดี๋ยวเด็กอยู่แช่ป่านยังไงซะแล้วก็ยังโตได้อีกอ่ะอืมเนาะจริงด้วย ถ้าใช้แค่นิดหนึ่งแล้วก็หยุดใช้ก็โอเคใช่เลยใช่เลยใช่เลยเอางั้นตกลงขอการเป็นนี้ก็แล้วกันนะเออขอบใจมากขอบใจได้ช่วยนะทุกทุกที่เกินฝนสูงก็จะลดลงตามสูใ่ใช้ไปในวันด้นนะด้นจะไปก่อนละบายบายจุบออลองดูดิ ได้สามร้อยยจริงๆด้วยซื้อการ์ตูนที่อยากได้แล้วอ่ะกระตูนเนี่นะได้มาจากไหนเหรอฉันซื้อมาสิไม่ได้ไงเห็นเป็นไรสักหน่อยนี่เออทาเป็นว่าคนอื่นน้อยนเอยฮ้ออีทำให้มันรู้สึกแปลกแปฮ กระโตาะได้มาจากไหนเหรอย,ยันซื้อมาสิไม่ได้ไงเห็นเป็นอะไรสักหน่อยอนี่เออ,อ้าเป็นว่าคนเอ,อ,นอ,นอื่นหน่อยหน่อยเฮ้ออนี่ทำให้มันรู้สึกแปลกๆแฮะพอเที่ยงคืนก็จะเตี้ยลงใช่ไหมแต่ว่ามันก็แค่มีนเดียวเองนี่นะ ขงไม่เป็นไรละมัง้งตีหรือไม่เนี่ยเท่าที่ดูก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนี่ดีจังดีจังถ้าเป็นแบบนี้ใช้อีกสักสองสามมิลก็น่าจะไม่เป็นไรอะเนาะเอ้ยไม่สิถ้าใช้ไปหนึ่งเซนก็คงไม่ค่อยมีใครเห็นหรอก เออใช่ใช่อีกซักเซียนแล้วก็เออก็ดีดิเอาละใช้แล้วกันหนึ่งสองถึงสามสี่โอ้โหเยอะแยเะเกิดอะไรขึ้นนะฮะอุ้ยไม่เป็นไรไม่มีอะไรอ,อะไรเออไปแล้วนะครับทิซึกะขากลับไปแวะร้านหนังสือกันไหมอ๋อไปสิจ้าเอาดิครับเอาทัา้งหมดนี่เลยครับซื้อเยอะจังเลยนะจ้านเนี่ยก็ไามา่ได้ใช้เงินค่าขนมฟุ่มเฟือยนะ ดีจังเลยนะฉันก็มีหนังสือที่อยากได้อยู่เหมือนกันนะ่ะเอางั้นเหรอเดี๋ยวฉันซื้อให้เอามาัเา้เออไม่ต้องซื้อให้หรอกจ้าไม่เห็นจะเป็นไรเลยไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ้าแต่ว่าโนบิตะอย่างนั้นเดี๋ยวฉันซื้อเล่มน,นั้นให้แล้วให้ชิสุกะยืมแล้วกันนะเท่าไหรอห่อ่ะหกร้อยเยนหรือว่าเก้าร้อยเยนนี่โนบิตะยุ้ย ซือพวกฉันอย่าได้สเก็ตบอร์ดนะใช่ใช่สเก็ตบอร์ดแบบนั้นซื้อไม่ไหวหรอกเอาก็แค่สะบัดสะบัดการ์ดนั่นใช่ไหมล่ะฉันเห็นน่ะเออได้ซื้อแล้วกายพวกฉันยืมก็ได้นี่ดาชิปบปะแต่ว่าได้จะบอกว่าซื้อหนังสือให้ชิ่สการได้อ่ะแต่ว่าซื้อให้พวกฉันไม่ได้จะกันเหรอยังกันเหรอ,อซื้อกระตูนรถโล,ลงหนึ่งเสน้นสเก็ตบอร์ดสองคืนนี้คงโดนเยอะเลยอะ พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเฮย้ยเช้านี้ฉันไม่กล้าส่องกระจกเลยอ่ะเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเออออทานันนะครับโนวิตะ นี่ลูกตัวเล็กลงหรือเปล่าเนี่ยม,มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับนี่นี่นี่นโปิตะโนโปิตาอนโปิตาไหนเรามายืนเทียบกันดูเยีามายท่ยกับฉันนาะไปเที่ยวดีกว่าลดลงเยอะเลยนี่เฮ้ยตนบปิตาฉันตดอดูต่อไปในสเก็ตบอร์ดบนถนนด้วยล่ะแล้วก็ พอไปได้ตรงระเบียงก็มาชนกับประตูกระจกเข้าแล้วก็เลยแตกด้วยเหรอแย่เลยเนาะจ่ายแค่ทีใช้มาชั้นดอยเลยอะไรกันเล่าโนบิตะเฮ้ยฉันไปเล่นสเก็ตบอร์ดตรงระเบียงนะจะกระดกไม้ก็เลยกลิ้งล้มตกลงมาเลยล่ะเดี๋ยวเขาบอกว่าตั้งแสนมันแสนนึงเลยเหรอใช่สเก็ตบอร์ดของตายนั่นล่ะตัวแสบเลยละบอกให้ใช่รับผิดชอบอะไรนะแสนนึงอ่ะส่วนสูงของฉัน ไม่เป็นไรกว่าจะตเป็นผู้ใหญ่ยังสูงได้เยอะเลยอ่ะอืมเป็นกา๊าซที่ใช้ง่ายดีจังเลยยืมมาจากดลอลมอนเหรอฮะส่วนสูงของฉันมีแค่นี้เองเหรอมีแค่นี้เองเหรอแค่นี้แค่นี้นไม่เอาแล้วไม่ใช่แล้วจะไม่ใช้กา๊าซบ้าบอลเลยนั่นอีกแล้วอ่ะไม่เอา เงินค่าขนมไม่พอโอ้ยแย่เลยนะเนี่ยขอยืมไปหน่อยละกันนะกลับมาแล้วครับเดี๋ยวแม่ไปข้างนอกนะจ๊ะนี่ถ้างันอย่างนี้ก็คงเงียบดีเลยเพราะอะไรกันเนี่ยทำหน้าแบบนั้นน่ะม่เป็นะไรหรอกนะถ้าเธเดินออกเดี๋ยวคืนให้นะ จะยังได้ไปอ่ะกลาเเหรออ่ะใร่ันเดีเหอะโซบิตาทำแบบนี้ได้ยังไงกันเล่าเหรอเฮ้ยไม่ได้นะใช้ไปใส่แสตใช่นี่ยการไปเนี้อ่ะโห้ใส่แสตเลยนะใช้ไปแล้วนั่นก็แปลว่ารวมแล้วเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเซนแล้วกอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวน่าก็จะโตหดเล็กลง ไม่อยากจะหายไปอลองไปคุยดูจะดีกว่านะเ,เจ้าเองก็เหลือไปไก่การเอค่าตี๊บ,บใช้ครอกมะสายไปจำสี่แสนเลยเหรออู้สี่แสนก็เหลือครอบกูแต่กิ้วหลายเด้อเออคือว่าเรื่องเงินน่ยยังไงผมก็จะใช้คืนให้นะครับอย่ามาเอาความสูงไปได้ไหมล่ะครับเฮ้ย ไม่ใช่เลือกร้อนแล้วคือจะกลับคำพูดและบอกให้ฉันได้บอกเห็นเรื่องที่ตั้งแต่ต้นแล้วเอาศูนศูนแรกกับเงินตามสัญญาที่ให้กันไว้ตอนแรกนาทีแล้วไปเลยนะที่คือเจอกันเออเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้นะก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจะทำยังไงดีอ่ะมันคงจะหดหายไปเลยไม่ไม่นะจะไม่รักษาสัญญาเนี่ยมันทำไม่ไหญ่แล้วนะ ตัวจะหดเล็กลงแล้วหายไปเฉยๆเลยเหรอไม่เอานะเอ้จะเที่ยงคืนแล้วสินะเออนี่เริ่มหดลงแล้วโอ้ยหดๆๆๆคออุ้ยหดลงเร็วมากเลยอยู่ที่ส่วนสูงปกติแล้วอ่าได้แล้วจริงเหรอ เฮ้ยทำนวได้ถูกไปเลยนั่นเนี่ยไม่ได้คำนวณถูกไปอะไรหรอกนะโชคดีที่ฉันดช้ล้ำแสงขยายร่างทำให้ตัวน้าใหญ่ขึ้นเอาไว้ก่อนเออเป็นไงล่ะเข็ดไหมล่ะจำไว้ด้วยนะอย่ามาทำอะไรตามใจชอบล้ำหลังฉันแบบนี้อืมอาละไปเผาการนั้นะแล้วก็ทิ้งมันซะเลยโอ้เผาเหรอโหเสียใจหรอกะนี่เผาเลย ก็มีลำแสงขยายร่างอยู่แล้วใช่ไหมงั้นก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่เหรอโย่้องไปตาายนี่มันแหมจะไปไรเละอีกนิดเดียวนะพอดีนายไม่รู้จักเ็ดเลยใช่ไหมอะไรเนี่ยแย่มากเลยโคตรล้า่สุดนะบักโกกันได้ขนาดนี้เจ้าเด็กปีศาจ